ก็อยู่กับสมัยคือกับสบายดีเด้อสมัยเด้ออ้สบายดีเด้อสบายดีทางซาลาหน่อยแล้วก็บาซิลัสสบายดีเนาะไม่นี้ก็ไม่ได้ไปทางใดเนาะวันนี้เนาะบ่ได้ไปสายได้ไปสายวันนี้นะบ่ได้ไปหาสาวโสดปอมวันนี้นะกับเจ้าอันเดียวกับหาวันไปทางใดโดยเบลล์ลำไห้ลำนาบ่โอ้ยดำดำนา ก้าถาก้าย่างได้การนะย่างได้ประมาณอุ้ยเมื่อกษีร์เบิงก็ประมาณประมาณสั่นนิดเดียวทำม็ประมาณสั่นนียประมาณคือปลายไก่ได้ใช่เนาะไก่ใช้ได้ดำอีกแล้วถาดก้าถาบดิอันถาบดถาดก้าก็อุ้ยแล้วจะโดนถาดก้าโดยที่จะมาทางใดนมาแต่ข้างนอกมาแต่บ้านพีนพัว มาทางนอกมาแต่บางจีนอ๋อไปเวียดก็ได้มาสู่เจ้าแลกมาหนีแล้วมาเจอเจ้าอยู่ี่เดิเจ้าก็บลยไปเหตดเวียดยังว่าเจ้าไปเคยไปดำให้ดำนายจะให้เคยเหตดเวียดยังอ๋อโดยโดยกเสมยคือว่าเจ้าหนีเนาะแต่ว่าเจ้าได้รถใหม่เจ้าเลยมาแจ้งเอฟซีได้เลยเนาะบางคนผิ่งกระทำได้แบบ สมัยได้รถใหม่โบคือเห็นแววๆววอย่างแบบนี้ฮันเด้คือซีบุฮูดอกกูาเจ้าเนาะเออเอยาคุดอกเรื่องขอยนี่จะเสือะ<ม>อะไรรึเอซี่เ็นยากค<อ>ู่ดอกกาจะมั่นใจได้ว่ามีเอซี่อยากหูเรื่องของเจ้าอยากหูเรื่องของขอยว่าขนาดขอยเรื่องไหนมันยังหูว่าตอนนี้เนาะเจ้าสโสดโบจะทานะห,หัวใจเป็นแนวดายหนุนร่างนี่นะแบบ เจ้าหาเงินซื้อเอิงบอหรือว,ว่ามีผู้ใหญ่เจดีซื้อให,ห้แบบนี้ขนาดไหนตอนนี้นอนนบอกอ่าถามว่าทามเรื่องหัวใจนอกกายยังว่างอืม,อมยังว่างอยู่แม่สรบอกแม่ถ้าเอาอลีเนาะอ่ะสมมติว่าเฮาสิไปว่าออกไปว่าเออเฮามีมีมีแฟนอยู่แบบนี้เฮาก็บอกล้าเฮาก็บ,บอกล้าว่าออกไปเพราะว่าเฮาก็อยากให้มันมันหมั่นใจกว่านี้นะเพราะว่า ทักไลฟ์เพื่อนกัยังไม่บอกว่าเออคอยหักจนได้นสะเลยเออยังยังไม่ได้ว่าบ่แต่ว่าเจ้านี่มีคนคุยยุ่เนาะมีคนคุยมีคนคุยอืมแต่ยังไม่ทันได้เป็นแฟนกันแมนมีคนคุยอยู่แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนโอ้เอฟซีคอยยังมีชิดจีบเจ้าอยู่แสนเด็เออมีแหละมีอยู่บนเรื่องเอฟซีฉิบคนมีมีใครเนี่ยเราจกคนอุ้ยคนเดียวกับพ่อเลยเนาะออนไลน์แน่นอน เง <personaje> ี้ยนะเงี้ยนะอยากได้หลายคนอยากได้หลายคนนะแต่แบบว่าเรื่องรถล่างนี่ได้จากเสมอเรื่องรถล่างนี่ก็เป็นทางอาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแถลงเพิ่นซื้อให้ยเป็นนี้นะเพราะว่าทางอาเพิ่นเห็นแบบเสมอขี่รถคันเดียวฮนะก็เลยเพิ่นโอ้เงี้ยก็เลยซื้อให้ซะเป็นของขวันแหนมก่อนแหนมครบรอบหนึ่งปีไปจ้ะครูฮอบเออครบรอบหนึ่งปีในการอ่าเห็นยูทูปได้บุญเวศว่าครบรอบอียังดอกเนาะ S <S คือจะเห็นยูทูปมานี่ได้หนึ่งปีแล้วแม่โอ้ชอบอ่า <had YouTube S 2> เห็นยูทูปเพิรนก็ได้ซื้อให้เป็นกองคองแนแม่แม่ืมๆ่ๆคือเสียมาดีแทนนะผู้ใหญ่ใจดีเจ้าหน่ยเนาะอ๋ะอะกะ็ดีได้ก็ดียังของว่าคนนี้ดี<ม>อ,อืมคนนี้นะผู้ใหญ่ใจดีสมมติว่าแบบเพิ่นเปลี่ยนใจมาจีบเจ้านี่มาโอโลมนำเจ้านี่ได้บอกคนนี้ค่ะก็ได้ได้เพราะว่าก็คือความมาร์เบา อ,อดีอยวเดี๋ยวแบบว่าคือความหมายทั้งทั้งทั้งอะคุณอยากจะดีนคนที่ว่าสิหลงใจคอยเนาะแต่ไม่มดได้มาบอกเลยว่าเออสีมาโคเป็นแฟนจะเดยเสมอวันนี้นะแต่ว่าคือคือจะว่าของแหล่แถาเป่นสิเดินขัดมาเออจีบหักกะได้เขาก็ยินดีเสมอฮะนะ<อ>ก็รอจะอยากเพิ่นหันละก็รอยากเพินเ่นว่าเออเพิ่นซีมาแบบว่าจะคอยหักมัดจอเดอร์เออเป็นแฟนฝั่งอยู่กับขาฟังกันแรเนาะแบบ เอาเฮ็ดดูเฮ็ดผัวนี้ได้บ่คือได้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 มั่นใจบ่อเลยไปเช่นเลยมันจะไม่ลงหมักเราแล้วบ่ลงหมักได้เออก็ยังหักว่าก็ลงหมักได้คิดอยู่ในหัวเนี่เนาะคิดในใจอะไรเนาะหักเกินหักจะได้แต่จะเพินบอคิดคือแบบคือเสมอมึงเธอเขาอาจจะว่าออกไปเนาะว่ะเออหักแบบว่า เป็นแฟนกระเพื่อนแบบนี้นะสหาเวาออกไปแล้วชูเพื่อนบริคิดกับน้องแบบนี้เดี๋ยวสามันกรสีเป็นอันไว้ว่าเสมอคิดไปเองนะคนเดียวเจ้าแบบนี้แบบแบบว่าเพื่อนลั่นเปล่ามาเองเลยเสมอดีตระหักเสมอแบบนี้อือเนาะยิดีโตอ่ะเพื่อนอาจจะเห็นอยู่ดอกเนาะเพื่อนอาจจะได้เบิ้งอาจจะเห็นโบนแน่นะตอนแรกอาจจะกิ้งๆมาเสมอเป็นแฟนกับข่อยได้บอกโอ้ยหกัยังโบกูกับเพื่อนร้องแหะหนึ่งมากกับแบบว่า แบบอยากคุยกันไปก่อนแบบนี้นะอยากคุยกันไปก่อนแบบว่าเอ,อถ้าคุยกันเนาะตามไอเราถ้าคุยกัน้างาบมเมน,น่าเป็นบบยังบุคคลเป็นเพื่อนแต่ว่าให้เบิกกันไปก่อนออเรื่องตัวนั้นเอาไว้ตำลังแบบนี้นะตัวนี้แหละเอาไว้ตำลังยังแบบเรื่องราวแบบประจวบจริตน,นั้นได้ก็ได้ ก็เลยมาดีไซน์แล้ถ้าเราดบอเป็นแฟนนี่เป็นเป็นเลยเนาะเอาผูดว่าจีขอเป็นแฟนหรือบอไม่คุยว่าหรอกห้วนเเนาะยห้วนอนะห้วนข้านในตอนนี้ก็ลมทอก็เป็นหน้านี่ปะแม่ลมกับไอเป็นผู้เดียวการบอยดีลมกับไอแบบแม่เอาสมมติว่าเอฟซีกับไชีลมนี่เดฉันจะเปิดโอกาสให้เพควนอยู่บอการ์การเปิดการลมได้การ์โคไหดีดีได้ บอกอ็ออให้ดีอะไรแล้วก็คนเที่ยวเขามาเขาก็ให้แบบว่าอ่าหับหับชาวเมยได้นะเป็นอะไรอเอาก็คือทางชาวเมยเองกะมีลูกเนาะเคยผ่านการแต่งงานมาแบบนี้นะบางพอเขามาในฟิลิปปินส์นะครับได้นะว่าเขาเมย์เป็นชาวเว่าเขาเคยผ่านผ่านผ่าน,นการแต่งงานมาแล้วบางคน,น,นเขามาแล้วแบบจิตมาตีแบบเออชาวเมยมีลูกมีเจ้าเออ คน limiting, คนประมาคนดันจะโควิคนที่ยังเกาะที่จะไม่คิดนี่นะเป็นเป็นคนทางไหนบ้างเนี่นะที่ประเทศหลุดไทยนะผู้ใหญ่จะดีใจแน่อ๋อเพิ่นเพิ่นนอะแม่เนเป็นคนอยู่ประเทศนอกประเทศนอกไกลโดยตรงบอกดูว่าดูว่าคนลาวคนไทยไปอยู่พุคนอ๋อคนลาวนี่ยแหละเออดูเพิ่นบ่ได้ว่าสิมาเยี่ยมมายามบอกกาได้ยินเพิ่นว่าประมาณสิมา ถ่ายปีกันยังบ่มั course, so, ่นใจเพ่อด okay. ีก <How> ัย right. hm ัง hmm. บ <t ell os> ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกกวาซิมาดูโบฮานะกะกต่ยังบบกูานะคนว่ายังบบกูกวาซิมาแทปโบกับกับทางเบิกทางเมืองใคยในปีนี้แหละคุณกันยังบ่มั่นใจค่ะกวาซิมาดูอบแมนแมนถ่ายปีนี้แหละเดี๋ยวจะมาหูกันเนาะบ่แน่ได้เพื้นมาอาจจะมีข่าวดีได้รจักเสมอข่าวดีอยู่ไดเกาะพม่าแบบว่ามาแบบ ห้องขอจะเลยแม่เขาเอ้ยเปิดเพลงมาทําทางดิโอ้ยกะดูเคยมาแล้วนี่ดิอืมโอ้ยกะบ่เป็นหยังบ่แม่นความหมายท้ายันยันบ่เป็นแบ่นันอน่ได้ถ้าเป็นันก็ดีเอาเบิ่งเสือเปิดอาชีพอ่ได้อาชีพบ่ได้คิดนเฮาก็มีนั่นน่ะน่่นท่าว่าเป็นคนชน้อยต่อไปดีใจแล้โอ้ยเจ็ด้าได้โอตกนะตกกกไม้ดเออเจ้าก็อย่าให้ตกสิ กอดไว้เน่นๆควายๆยางกอดจะได้ไงได้กะคันมาเป็นนันนกะได้กะโอเคฮะนะอืออืถือว่าพระเจ้ากับอันไอคุณเนี่ยโดนเติบแล้วบอกเราปีกเข่าประมาณสองเดือนได้ปีิเข่าสองเดือนแล้วแบบนิสัยของเพิ่นการโอ้อารมณ์นี่เป็นแน่แนคือว่าแบบคือว่ารู้สึกว่าหมั่นใจหรือว่ารู้สึกว่าเพลินนี่ เอาเพิ่นไล่หั่นน่ะบ่ง่ายๆก็อ่าหเนาะเพิ่นสิบ่ดูจิจกจเนาะสอมาก็คือเพิ่นสิฮู้อ่าเวลาใดี่ทงเสมออ่ายากวบ่บ่สะดวกในเวลานี้เพิ่นก็สิบ่ทมาอือแต่กฮไปแบบนี้เนาะเพิ่นก็สิบ่จุจิกหั่นนะคะก็สิโทรกันแบบนี้นะกสบายหั่นน่ะง่ายๆซะก็สิบางคนเนาะเฮาสิไปไปนั่งกินกับคแบ เอาไปถ่ายของถ่ายคลิปแบบนี้นะมันก็เป็นสีหัวสีหามได้แบบเจา้าพิสิไปสถานที่แบบนี้แบบเขกคนก็ไล่ผู้บ่าวก็ไลายไม่ทนะั้งอื่นแบบนี้นะเขาอาชิมักเจ้าบอจะอาชิมักเขาบอแบบนี้อะไรคือทั้งอ้ันเป็นที่บอได้แล้วาวานอกจากเฮาชิมาแบบว่าจดทะเบียนสมรสกันหรือว่ามาเห็นหนักกันแล้วก็แบบผูกคอต่อแค่นะั้นจะเอื่อนโดยพวเมียจังหากจังพวงได้แล้วก็วันนี้นะคะรับตอนนี้นะอันนี้เขาทันเป็นแบบเปียกแบบทันเป็นพวเมียกันบวชจำเป็นแต่ชิมาหามพวงกัน ซึ่สามเรสิบหางดีกวงมากะเป็นไปพัได้ตอนสามเรกังจะเป็นเมียพนเป็นห nah, ัวแวัวเป็นเมียอะไรมึ่กี oh ้ีออกเดินหัได้อ้เนาะเออไม่เนาะเอ้ยกระโบดอกนั้นเนาะกระโบดอกเนาะคำว่าสิไปไซสสิบามเณรจะไปซสตีจะหาไปสซเดอร์นะเนาะก็คือไอู้นนี้นะเป็นเข้าใจทุกอย่างเนาะข้าใจทุกอย่างมาทนซะก็คือว่า ่าสมมุดว่านอนเสมอเลยเป็นจูเป็นแฟนกันในเจ้ากับอเคยน้อกับนายไปนี่นะก็โอเคด่ะแบบทั้งเพื่อนนี่เคยมีครอบครัวแบบบอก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 เป็นครอบครัวเป็นหนุ่มโสดเลยแม่ป้าเพื่อนอายุจะปีเสร็จหาสิบขวบหาสิบขวบแมกำลังดีเนาะโอ้ดีผรงตาสเปกเลยไหเออเอดีดีดีแบบหนาาเพื่อนกัโลอยู่บ่โอ้ เรื่องแรกตอนที่เห็นกันตอนแรกเนาะเออเปิดกล่องมาปุ๊บป้าก่อนคิดว่าบุ๊คเสือนะวะาาา่าเราสิอายุห้าสิป้าย่อิคิดประมาณสามสิบกว่านี่ยแหละประมาณสามสิบเซลล์คนน,นี้ยังนุ่มยังรอยังรอยังรอเอ้โหน่าทางังหนังคมบ่กอุ้ยหน้าฉีทังหลายอย่างอยู่เ,อเรอฮันแล้วหน้าทางังหนังคมอยู่อุ้ยเจ้ากันาะเนโง่ที่เจ้าได้คิดเลิกเนอะ นณาทางดังคมอยู่พอหน้าตาเป็นกะโอเคอเอหันแล้วเนาะเดินเดินดิแม่ตเลยเห็นหนา้าเห็นตากันผ่านกล้องเนาะแม่นโอ้แต่ว่าตัวจริงยังไม่เคยเห็นกันจะเคลื่ออ้ยเพิ่จะเห็นตอนใดเนาะอันนี้แบบม้วแบบ่าอาจจะหมดเจ้าล่มกับไอเพป็นนี่นะท,ท,ท,ทั้งแถาพ่อแถาแม่เพป็นหูอยู่บ่เปอนหูไดียวเราหูหูเบิด์ตอหูเบิดเนาะแม่นแบบเพป็นกะโอเคอยู่บ่โอเคไปไปก็พ่อแม่คอยนะเมเพียนดีนในใจอยู่บ่ตากายเพีนดีอยู่ เราต้มีเจคิดแบบใหญ่ทางอายเพื่อนทั้งแหล่สีปฏิเสมอแบบนี้นะใหญ่แบบโอ้ยแบบคือว่าอะไรเนาะเพื่อนเป็นคนอ่าบ่เคยผ่านการแต่งงานแบบนี้นะลุงว่าก,กับเขาเป็นแม่หานางาไบบาาาน,ะนยอยู่ในกล่องอยู่เนาะใช้มือมาแกะกล่องแล้วอันนี้นะเออโอ้ยเนะาะเจอวิชาตั้งใจดิเออนั่นแหละทำนองอะไรพี่คนนั้นอาจจะอย่างเราบ่รับเจ้าบ่ไดรดิบับอะไ้มันจะคอยนักเกินแบบซีดิเขาว่าสีเอาซะ เด้อๆๆๆแเพิ่นนี่ก็เป็นสะอนมโสดเอโสดอยังบ่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนเนาะโอ้แบบคือทางเพิ่นก็บ่ได้ติอีหยังเสมอเยเนาะฮับไล่เบิดก็บู่้บ่ทันได้บอกาวิติายก็ยังบ่ยังบ่ได้คุยถึงแบบเรื่องนี้บ่อ่ายังเรื่องเอาง่ายๆยังบ่ได้คุยแบบเอนสิคั่นตอนว่าเออสิมาเป็นคู่แฟนขั้นตอนว่าเออสิมาห้องมาขอสิวิทติเสมอเลยยัง ยังเลยยังยังยังตอนนี้เรายังเลยทุกมือได้คุยกันอยู่บทแต่ละมือนี่ทุกมือคุยทุกมือคุยทุกมือคุยทุกมือเนาะคุยกับแซมเฟนเลสซ์เมอคุยทุกมือนี่นะกะเอาง่ายๆเนาะกะคือทต้องเสมือเองคิดว่าเพิ่นอาจชีบ่ได้เว้าในการแบบว่าบ่เว้าเนาะแบบเออคนอหักมักจาเดือแต่ว่าเพิ่นใส่ในการการกระทำพิ่ก็บอกว่าเอออ่าพ่ออาจชีใส่การกระทำพิสูจน์ใจดีกว่าแบบนี้นะ เราได้คิดแบบไม่เห็นในเบางทีอาจบางคนอาจชีว่านะได้แต่ว่าแต่เห็ดปลอดไทยแต่นี่เห็ดได้แต่บอกว่าแบบนี้นะเพอก็เลยแบบเองเงินขังเนาะคนอาจชีอาจชีมีใจอยู่จ้ะว่าเราคิดนอนเดี๋ยวเราสมัยจะคิดไปเองยานตัวนี้คิดไปเลยยันตกนะยันเจ็บนะกับตกดีกว่าตกไม่ด้านตกหิวเลยพยานเนาะเพราะว่าก็ไม่ใช่การทำของเพื้นนี่เพื้นเห็ดในเห็ดลายย่างแม่บอกแม่การดูแลแม่แบบในครอบครัวเท่านั้น แล้วก็เอาใจหน่ยดิเอาใจแมนแมนเอาใจหน่อยแต่เรนเอาตัวเราเอาใจไปก่อนนั่นแหละมื่อใดเสียเอาตัวไอ้เพื่อนซะคันได้ใจตัวกับอย่างเนาะในใจนะเอาไปในนอเนาะเออก็คือว่าสมุิว่าคนเท่านาะในการแบบว่าในแบบว่าถ้าว่าหักหมักกันไปแล้วนะแล้วอุงตัวหัวใจกับพล่และท่าคนมาเพลินเนาะก็วางว่า ถ้าเพิ่นมานี่สิมีข่าวดีเนาะจังว่ารอแต่อายเพิ่นนะอรอแต่อายเพิ่นแต่ว่าทางสมัยนี่ก็คือว่าอะไรเนาะในการที่เฮาโอลมเนาะทางสมัยเองกับพเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะออืกาอยากขบอ,อยากพ่อคุณที่แบบว่าเออเดสร้างษาหาแล้วก็แบบเดบ,บ,บ,บพร้อมที่แบบสร้างจับมือไปนํากันแบบนี้ฮะนะออืแบบนี้ะนะก็บ่อยากไปว่าเออลมกันแล้วประมาณ2่วเดือนก็เลิกลากัน ถ้าว่าอายเพิ่นสิจริงจังกับส่ำเมยหันะโดนเป็นยังบ่ฮู้กันถาวเพิ่นว่เออส่ำเมยข่อยเอ่อมาคักเจ้าเออมาฮ้องมาขอบ่บนี่นนะกะว่าถ้าเพิ่นมาฮ้องมาขอจะสิเอาค่าจอดแพงบ่มยโอ้จะกเบิ่งหน้าหดูสิเอาแพงว่าบ่เฮาก็ต้องเท่าใดเท่าใดอ่ะบ่บ่เอาแพงเท่าใดบ่แพงไปหน่อยตนึงไปบ่เอาความเป็นจริงมก่น้อยตัวนึงมันบ่มีนะมันก็ต้องมีเอาขอบ่เอาลายดอกเท่าใดอ่ะบ่บ่นะบ่เอาดออีก จะเมยบอเอาค่ะดองคลิปนี้เป็นทางทางอ้ายเสนเนาะบอเอาค่ะดองได้ต้อบอกว่าเออยยังชัวเออค่ะดองเราส่งมาให้ได้บอกจะง่ายนะบอกก็เลยบอกค่ะดองเอ้ยย่องย่องย่างข้อหมา้นอเรื่องอ่าค่ะดองจินสอดนี่เนาะเอากระสมมาพาควนอะไรสมมาพากวนเท่าไหร่ โอ้เจ้าก็จะทำก็คอยดูเผื่ออะไรเผื่เงินอย่างหูเลยจ้ะมันก็ต้องเพิ่นต้องอย่างเง่เยต้องเขาชี้บอกเาเพิ่นชนโตดอกเรื่องเขาดอกแต่ว่าทำมาแพงโบโบแพงงานหนึ่งเออประมาณงันหนึ่งเนี่ยงันจีบได้อือประมาณนั้นเลยค่ะโบเอาแพงดอกเพราะว่าเขาเคยเป็นไม่ห้านางหมาจะเอาแพงมาได้เนาะดูเจ้าแพงบมาสิได้ห้างได้แพงจะเมยแล้วมีลูกพอมปนลูกนะก็ไลย สิบล้านเลยลูกนะก็ได้ชูรากายจีจอดแม่ในหาสิบล้านนี่ลูกสิบล้านเป็นหกล้านเสมอแล้วก็มีคัมลูกกับแม่อีกนอกเหนือครัแล้วเจ้าได้สิบเปตามไหมเพิ่นจะโยอะด้วยนเาะั่นเจ้าเป็นห่างจะต้องไปตามเพิ่นแหละจะโยอะด้วยนั่นนะมึงคือไอเพิ่งคลิปเดี๋ยวส้างมื่อพอแล้วขับถอยบล็อกเลยลูกยังอุพพ่อแม่อีกได้เราวะป้าโทรเราวะ ก็เลยกำลังว่าสิได้อ่ามีปัวเป็นตัวเป็นตนน้ำบ้านน้ำเมืองเพิคนต่างไปช่างยห็นคลิปนี้บอกบ่กบอบอเอาแพงเนาะสมบัติสมเมืองเนาะสมบัติสมเมืองจะเอาแพงไรกับบุได้ดอกเพราะว่าอาาหเอาแพงแล้วเนาะอยู่นดำการมันกะบ่มีความสุขได้สม่ติเอาแพงแล้วเอาต้อองเาสมมาพะควรอยู่นดำการสำคัญที่สุดคือเอาอยู่นดำการอะไร ทักแทงกันทงอันนแม่แม่ทักแทงกันมันสาคัญกลัวเรื่องเงินนะก็เออจังหวะกันแบบว่ามันเอามาไล่มันก็เชื่อได้แต่เอาเงินไล่แล้วเอามาเปิดแบบธุรกิจคาลายง่ายมือในครอบครัวเขาดีกว่าง่ายง่ายซะทักแทงกันแล้วก็พอเอาแพงเนาะยูมือนกันเพื่อจะเบื่อเล่าสินะแม่ต้องแห้งเงินเสนีญไปขึ้นนีกนั่นแหละนั่นแหละมันหานตอนนั้นแหละคนนะสมมุทรไปเอาวใช่ค่ดองค่ดองร้อยล้านซะ่ร้อยล้านสมุทรจะได้เนาะ้อยล้านหรือว่าแปดสิบล้านบอ แล้วเอาแล้วยค่ะแบบมหาขึ้นซ่าแบบนี้ค่ะชิเอาเงินไปทาได้ไปให้เขึ้นเพินว่าซ่าสามสิบล้านเป็นว่บเป๊ะเก้าสิบล้านเสร็จบบเอายังไงเนาะคิดมันก็ต้องคืนอยู่แล้วเนาะแม่นถ้าเอาเพิ่นเขาก็ต้องคืนเพิ่นในมือเขาบเอาเพิ่นเป็นบ่อละไรอือเป็นภายกิจการแบบนี้่นะแต่เพิ่นบอกเอาเอาแค่นี้เนาะเออเขาก็ยังใครแต่เบิดเนาะตอนนั้นก็มีส่วนนะไปอีกน้อยอีกน้อยแม่นถ้าญาติในตัวนั้นก็ได้เนาะนี่แหละเออบสถ์สมควรเนาะคารองลายแน่นนั่นแหละยาเองิก

หมูแลยว่าไปซื้อรถซื้อรางให้อะไรแบบคนคุยนี่นนะมีเนาะอือก็ไปที่ละขั้นตอนได้ได้โดยโดยแต่าวา่าคันวานน่านุ่มๆเห็นคลิปนี้แล้วอยากทำความรูม้จักก็คือยังได้อยู่เนาะสมัยเนานะได้ได้เก่งอเลยเนาะเข้ามาในฐานะยังไงได,โด้โดยโดยโดยแล้วพ<ด>วกมียังไงเนาะมาเนาะ บางคำเนาะที่เราเซลเสมอไปนะเอออาจจะเออพิหูทั้งอ้ายบนบ่ยอย่างที่กะขอโทษขออภัยกันได้เนาะผมว่าเอาเซลคันนะเออเซลมูเซลขู่กันซื่อๆดอกเดี๋ยวว่าทะลึ่งทะลึ่งน่ะคะสั่นกับแป้งกันก็ได้เนาะโอเคนะเสนาโดยสวัสดีนะสมัยดีเฮ้สวัสดี